สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลน่าสนใจครับ เป็นคำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์โดยเฉพาะเลยในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลนี้มาจากคุณรชาดาพรหมญาณ หรือว่ามีแก๊ปปี้พรหมญาณที่หลายคนรู้จักกันดี
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคำทำนายชุดนี้เนี่ยเขาให้ภาพรวมชีวิตของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนตุลาคม หกแปด ไว้อย่างไรบ้าง มีครบเลยค่ะ ทั้งเรื่องงาน เงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็เอ่อโชคลาภด้วยค่ะ
โอ้โห ครบเลย น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะการเจาะจงแบบนี้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาเรื่องการงานก่อนเลยเป็นไงครับ ดูเหมือนว่าคำแนะนำสำหรับคนวันเสาร์ช่วงนี้ จะเน้นไปทางสบายๆแหละครับ
ใช่ค่ะ เขาใช้คำว่าอาจจะต้องใช้ชีวิตแบบชิลๆไปก่อนเรื่องงานนะคะ คือเหมือนกับว่ายังไม่ต้องไปเร่ง ไม่ต้องไปผลักดันอะไรมากนักนะคะ ประคองประคองไปก่อน
คำว่าชิลๆนี่เอ่อมันแค่หมายถึงพักผ่อนไม่ต้องเครียดหรือว่ามีความหมายอื่นด้วยครับ แบบว่าต้องรอจังหวะห้ามเริ่มอะไรใหม่
น่าจะรวมๆกันนะคะ คือลดความเร่งรีบลง แต่ก็เป็นสัญญาณด้วยว่าอืมยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ โดยเฉพาะเรื่องเปลี่ยนงานย้ายงานนี่เขาเน้นเลยค่ะว่า ตุลาคมนี้ยังไม่ควรค่ะ
อ๋อ ชัดเลยครับ แสดงว่าใครคิดคิดอยู่ อาจจะต้องเบรกไว้ก่อน แล้วถ้าเป็นคนที่เอ่อยังไม่มีงานล่ะครับกำลังมองหางานอยู่
สำหรับคนที่ยังว่างงานนะคะคำทำนายก็ไปทางเดียวกันค่ะ คืออาจจะต้องรอไปอีกหน่อย รอโอกาสไปก่อน มีแนวโน้มว่าโอกาสดีๆ อาจจะมาช่วงปลายปีนู้นเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนต้องอดทนสูงเลยนะครับ เรื่องงานช่วงนี้ ทั้งคนมีงานอยู่แล้ว ทั้งคนหางานเลย ทีมหลักคือรอกับนิ่งเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ เหมือนเขาเน้นว่าต้องประเมินสถานการณ์ดีๆ รอดูจังหวะที่เหมาะสมจริง ๆ อาจจะปัจจัยภายนอกยังไม่ค่อยเอื้อ หรือตัวเองอาจจะต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่ม การขยับตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
เข้าใจเลยครับ รอจังหวะฟ้าเปิดจริง ๆ นะครับอ่ะจากเรื่องงานที่ต้องนิ่ง ๆ ไว้ มาต่อกันเรื่องสำคัญ เรื่องปากท้อง การเงินบ้างครับ อันนี้คำทำนายว่าไงครับ ประเด็นหลัก
เขาใช้คำว่าไม่ควรสุรุ่ยสุร่ายนะคะ
เน้นประหยัด อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ได้ยินบ่อย แต่ว่ามีอะไรที่เอ่อเจาะจงเป็นพิเศษในคำทำนายนี้ไหมครับ
มีค่ะ มีจุดที่น่าสนใจมาก แล้วก็ควรระวังเป็นพิเศษเลย คือเขาพูดถึงว่าถ้าเกิดขัดสนขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย การจะไปหวังพึ่งพาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากครับ แปลว่าต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักเลยจริง ๆ สินะครับ การที่พึ่งคนอื่นอาจจะไม่ราบรื่นนี่ มันมาจากสภาพแวดล้อม หรือว่าเป็นเรื่องดวงที่แบบกำหนดมาเลยว่าช่วงนี้ต้องพึ่งตัวเองครับ
คำทำนายไม่ได้บอกสาเหตุนะคะ แต่เน้นผลลัพธ์มากกว่า คือการพึ่งตัวเองสำคัญที่สุด ซึ่งก็อาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องสร้างความแข็งแกร่งทางการเงินจากข้างในตัวเองมาก ๆ ค่ะ การวางแผน การเก็บออม ตัดรายจ่ายไม่จำเป็น อันนี้คือไม่ใช่แค่แนะนำแต่เหมือนเป็นกลยุทธ์หลักเลยค่ะ
เหมือนกับว่า นอกจากงานต้องทน เงินก็ต้องรัดเข็มขัด แถมต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้อีก เป็นช่วงที่ต้องแกร่งจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ การอดทน ประหยัด พึ่งตนเองนี่คือ keyword สำคัญเลยค่ะ เหมือนเตรียมพร้อมรับมือความไม่แน่นอน การมีสติใช้จ่าย มีเงินสำรองไว้จำเป็นมาก ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วการวางแผนการเงินล่วงหน้านี่ ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับคนวันเสาร์ช่วงตุลาหกแสก หลังจากเรื่องงานเรื่องเงินที่ต้องรอบคอบมากๆแล้ว มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง อันนี้ก็มีประเด็นน่าสนใจ มีคำเตือนเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ สุขภาพนี่ก็ให้ความสำคัญ มีคำเตือนค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเลย อย่างแรกเลยคือ เสี่ยงติดเชื้อไวรัสค่ะ โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A กับ B ซึ่งมันก็ระบาดตามฤดูอยู่แล้วนะคะ แต่เขาก็เน้นให้ระวังเป็นพิเศษช่วงนี้
นอกจากไข้หวัดใหญ่แล้ว มีเรื่องสุขภาพอื่น ๆ อีกไหมครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
มีค่ะ ยังพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับกระดูก ระบบย่อยอาหาร แล้วก็สายตาด้วยค่ะ แล้วที่น่าสนใจนะคะ มีคำแนะนำเจาะจงเลยว่า ควรงดชากาแฟช่วงนี้ค่ะ
หืม งดชากาแฟ อันนี้น่าสนใจ มันไปเกี่ยวกับสุขภาพด้านไหนเป็นพิเศษครับ หรือว่าโดยรวม
อาจจะเกี่ยวกับหลายอย่างนะคะ ระบบย่อยอาหารอาจจะอ่อนไหวเป็นพิเศษ หรืออาจจะไปรบกวนการนอน การพักผ่อน ซึ่งก็กระทบสุขภาพโดยรวมได้ แม้ว่าเขาจะบอกว่าปัญหาสุขภาพที่อาจจะเจอ ไม่น่าจะร้ายแรงมาก แต่ก็ย้ำว่าห้ามประมาทค่ะ
ๆ ใช่ใช่ครับ มีเน้นว่าต้องใส่ใจดูแลตัวเองให้มาก ถ้าเริ่มรู้สึกแปลกๆ แม้จะนิดหน่อย ก็ควรไปหาหมอเลย อย่าปล่อยไว้
ใช่ค่ะ สาระสำคัญคือการป้องกัน การสังเกตตัวเอง รู้ทันอาการเบื้องต้น รีบจัดการจะได้ไม่ลุกลาม การไม่ประมาทเรื่องสุขภาพนี่คือสิ่งที่เขาเน้นชัดเจนเลยค่ะ เหมือนบอกว่าถึงไม่หนักแต่ก็สร้างความรำคาญกระทบชีวิตประจำวันได้นะ ประมาณนั้นค่ะ
สรุปคือสุขภาพก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องดูแลใกล้ชิด ป้องกันไว้ก่อน ถ้ามีสัญญาณเตือนก็รีบจัดการนะครับ เอาละครับ ผ่านเรื่องที่อาจจะดูจริงจังไป สาม เรื่องแล้ว งานเงิน สุขภาพ มาดูเรื่องหัวใจกันบ้างดีกว่าครับ ความรักของคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ เริ่มจากคนมีคู่ก่อนเลยค่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคำทำนายบอกว่าอาจจะเป็นช่วงที่เอ่อมีเรื่องวุ่นวายใจ หรือมีโอกาสกระทบกระทั่งกัน ทะเลาะกันได้ง่ายกว่าปกตินะครับ
เอาหรอครับ สาเหตุหลักๆ นี่มาจากอะไรครับ ที่ทำให้มีแนวโน้มจะขัดแย้งกันง่ายขึ้น
คำทำนายระบุค่อนข้างชัดนะคะว่า มาจากเรื่องของทิฏฐิ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าอีโก้ของแต่ละฝ่ายนะคะ ที่อาจจะสูงขึ้น หรือแสดงออกมาชัดเจนขึ้นในช่วงนี้ทำให้การคุยกันความเข้าใจกันมันลดลง ก็เลยขัดแย้งกันง่ายค่ะ
เรื่องทิฐิในความสัมพันธ์นี่ปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ แต่การที่คำทำนายระบุว่าเป็นสาเหตุหลักช่วงนี้ มันมีนัยยะพิเศษไหมคะว่าทำไมทิฐิมันถึงเด่นขึ้นมา
อืม อาจจะเกี่ยวเนื่องกับภาพรวมที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ไหมคะ ที่ว่าต้องอดทนเรื่องงานเรื่องเงิน พอมีแรงกดดันจากข้างนอก มันก็อาจจะมากระทบอารมณ์ กระทบความสัมพันธ์ข้างในได้ง่ายขึ้นทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือต่างคนต่างยึดความคิดตัวเองมากขึ้นค่ะ
แล้วมีคำแนะนำในการรับมือไหมครับ มีค่ะ คำแนะนำคือต้องปรับจูนเข้าหากัน ลดทิฐิตัวเองลง มีเปรียบเปรยน่าสนใจนะคะว่า ความสัมพันธ์ช่วงนี้ต้องเหมือนคนหนึงเป็นน้ำอีกคนเป็นไฟ คือต้องมีฝ่ายหนึ่งยอมเย็นลง ยอมอ่อนยืดหยุ่น ประนีประนอม ความสัมพันธ์ถึงจะไปต่อได้ราบรื่นค่ะ
อ๋อ ภาพชัดเลยครับ แสดงว่ากุญแจคือความยืดหยุ่น การปรับตัวเข้าหากัน แต่ก็ยังดีนะครับที่บอกว่าไม่ได้หนักหนามาก แค่ต้องรู้ทันอารมณ์ทิฏฐิตัวเองกับคู่ แล้วก็พยายามปรับ
ใช่ค่ะ เน้นการปรับตัว การสื่อสารที่ดี ไม่ได้ชี้ไปว่าจะมีปัญหาใหญ่โตถึงขั้นเลิกรา แค่เป็นช่วงที่ต้องพยายามประคับประคองความเข้าใจกันมากขึ้นหน่อยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วสำหรับคนโสดล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง มีโอกาสเจอคนใช่ช่วงนี้ไหม
คนโสดนี่ดูเหมือนว่ายังต้องรอต่อไปอีกเหมือนกันค่ะ คำทำนายบอกว่าสถานการณ์ความรักยังไม่นิ่งเท่าไหร่ อาจจะมีคนเข้ามาหลายคนทำให้ลังเลเลือกไม่ถูก หรืออีกแบบคือ อาจจะยังไม่ไว้ใจใครเป็นพิเศษ หรือยังไม่เจอคนที่ใช่จริง ๆ นะคะ
เหมือนกับว่าคนโสดอาจจะยังเอ่อมีกำแพงในใจพอสมควร หรือมีสเปคที่ตั้งไว้สูงคำทำนายใช้คำว่าตั้งกำแพง ไว้สูงพอสมควร ตั้งสเปคไว้สูงพอสมควร แบบนี้เลย
ค่ะ ลักษณะนี้ก็บอกว่าคนโสดอาจจะยังไม่พร้อมเปิดใจเต็มร้อย หรือยังต้องการเวลาค้นหาตัวเอง ค้นหาความต้องการจริง ๆ เรื่องความรักอยู่ ดังนั้นคำแนะนำก็คือ ให้ใช้เวลาดูดูไปก่อนค่ะ ทั้งดูตัวเองดูคนที่เข้ามา อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ
ก็คือทั้งคนมีคู่คนโสดธีมเรื่องความอดทน การรอจังหวะก็ยังตามมาถึงเรื่องความรักด้วยนะครับเนี่ย ต้องใช้ความเข้าใจการปรับตัวและเวลากันไป
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ ดูเหมือนการรอกับความอดทน จะเป็น keyword หลักของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคม หกสิบแปด นี้ในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ
มาถึงเรื่องสุดท้ายที่หลายคนน่าจะรอฟังเป็นพิเศษ เรื่องของโชคลาภครับ อันนี้คำทำนายว่าไงครับสำหรับคนวันเสาร์
โชคลาภนี่น่าสนใจมากค่ะ และก็ดูจะแตกต่างจากเรื่องอื่น ๆ ที่เราคุยกันมาพอสมควรเลย คำทำนายบอกว่าคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ มีเกณฑ์มีโชคลาภเข้ามาค่ะ
โห มีโชค แต่ที่บอกว่าน่าสนใจและแตกต่างนี่ คือตรงไหนครับ
คือที่มาของโชคค่ะคำทำนายระบุเฉพาะเจาะจงมากว่า โชคลาภที่อาจจะได้เนี่ยอาจจะมาจากเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตาย หรือมาจากอุบัติเหตุ หรือตัวเลขที่เกี่ยวกับเหตุการณ์พวกนั้น เช่น เลขทะเบียนรถเกิดอุบัติเหตุ หรือเลขอายุคนเสียชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ
โห เรื่องโชคลาภนี่มาเหนือเมฆจริง ๆ ครับ ที่ว่าจะมาจากความเป็นความตายหรืออุบัติเหตุ อันนี้ค่อนข้างแรงนะครับ ไม่ค่อยได้ยินบ่อยๆ มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรไหมครับ หรือว่าตามตัวอักษรเลย
เป็นประเด็นที่ต้องตีความระวังระวังนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณสูงเลย ในเชิงสัญลักษณ์อาจจะมองว่าการพลิกเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี หรือได้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่คนอื่นมองว่าแย่ หรืออาจจะเตือนให้เห็นว่าในเรื่องร้ายก็อาจมีดีซ่อนอยู่ก็ได้ แต่ว่าแหล่งข้อมูลเขาระบุที่มาแบบนี้ชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ต่างจากคำแนะนำด้านอื่น ๆ มาก ที่เน้นให้ระวัง ให้อดทน ประคองตัว
จริงด้วยครับ ด้านอื่นเนี่ยเน้นรอบคอบ ระวังตัวสุดๆ แต่พอเรื่องโชคลาภกลับชี้ไปที่แหล่งที่ดูเสี่ยง ดูไม่คาดฝัน มันดูขัดขัดๆกันอยู่นะครับ
เป็นความขัดแย้งที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งอาจจะสะท้อนธรรมชาติของโชคชะตาที่บางทีมันก็ซับซ้อนคาดเดาไม่ได้ การที่ต้องระวังตัวในชีวิตประจำวัน แต่ก็อาจจะมีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามาจากเรื่องน่าตกใจได้เหมือนกัน เป็นจุดที่ทำให้ต้องกลับมาคิดเรื่องความสมดุล การเปิดรับความเป็นไปได้ต่างๆ ในชีวิตนะคะ
ถือเป็นข้อมูลที่ต้องฟังอย่างมีสติจริง ๆ ครับ และนอกจากบอกที่มาของโชค มีตัวเลขนำโชคให้ด้วยไหมครับ
มีค่ะ เขาให้ชุดตัวเลขนำโชคไว้เป็นแนวทางด้วย คือเลข หนึ่ง ห้า สอง และก็ เจ็ด ค่ะ สำหรับใครที่สนใจเรื่องตัวเลข การเสี่ยงโชคก็อาจจะลองนำไปพิจารณาดูได้ค่ะ
ได้ครับ หนึ่งห้าสองเจ็ด นะครับ จดไว้เผื่อใครสนใจ มาถึงส่วนสุดท้ายของคำทำนายแล้วครับ หลังจากรู้แนวโน้มด้านต่างๆ ทั้งเรื่องต้องระวัง เรื่องโอกาสแล้ว มีคำแนะนำเรื่องการทำบุญเสริมดวงบ้างไหมครับ เพื่อให้สถานการณ์ต่างๆ ดีขึ้น หรือเสริมกำลังใจ
มีคำแนะนำส่วนนี้ด้วยค่ะ ก็น่าสนใจเหมือนกัน คำแนะนำทำบุญเสริมดวงของคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้มี สาม อย่างหลักๆนะคะ อย่างแรกคือไปขอพรจากพระอินทร์ค่ะ ซึ่งตามความเชื่อท่านเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่เรื่องคุ้มครอง ปกปักรักษา ความยุติธรรมอะไรทำนองนี้ค่ะ
อ๋อ ขอพรพระอินทร์นี่เอง ขอบคุณครับที่อธิบายเพิ่ม ทำให้เข้าใจมากขึ้น แล้วคำแนะนำอื่นๆล่ะครับ
ข้อ สอง คือ ถวายหลอดไฟหรืออุปกรณ์ให้แสงสว่างกับวัดหรือที่สาธารณะค่ะ อันนี้มักจะตีความเชิงสัญลักษณ์ถึงการนำทาง ความสว่างในชีวิต สติปัญญาหรือการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ค่ะ
การถวายแสงสว่างนี่ก็ทำกันเยอะนะครับ ดูสอดคล้องกับช่วงที่ต้องใช้สติใช้ความรอบคอบเหมือนกัน
และข้อสุดท้ายค่ะ คือหมั่นไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ อันนี้ก็เพื่อสร้างความสงบในใจ สร้างสมาธิ เสริมกำลังใจเป็นที่พึ่งทางใจที่ดีค่ะ
ทั้ง สาม ข้อดูเป็นการทำบุญที่เน้นไปทางสร้างความสว่างทางปัญญา ความคุ้มครอง แล้วก็สร้างกำลังใจจากข้างในนะครับ ก็ดูสอดคล้องกับภาพรวมที่เน้นความอดทน การพึ่งตัวเองเหมือนกันนะครับ
ใจค่ะ แนวทางเสริมดวงที่แนะนำมาก็ดูจะส่งเสริมให้เกิดความเข้มแข็งทางใจ การมีสติ ซึ่งจำเป็นในการรับมือสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาในช่วงนั้นค่ะ
เอาล่ะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการเจาะลึกคำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จากข้อมูลของคุณรชาดา พรหมญาณที่เรานำมาดูกันวันนี้ พอจะสรุปได้ว่าเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทน การรอจังหวะที่เหมาะสม และก็การยืนด้วยตัวเองเป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือแม้แต่ความรักของคนโสด
ค่ะ ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ประมาทเรื่องสุขภาพ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ เตรียมรับมือกับอาการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเข้ามาได้ ส่วนเรื่องที่ดูจะโดดเด่นแตกต่างออกไปเลยก็คือเรื่องโชคลาภที่อาจมาจากแหล่งที่ไม่คาดฝัน อย่างเรื่องความเป็นความตายหรืออุบัติเหตุ ซึ่งมันก็ดูจะสวนทางกับคำแนะนำด้านอื่น ๆ ที่เน้นให้ระวังมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็มีตัวเลขนำโชค และแนวทางการทำบุญเสริมดวงที่ให้ไว้ชัดเจนค่ะ
พวกนี้นอกจากเป็นแนวทางแล้ว มันก็ชวนให้เราคิดในประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะความขัดแย้งที่ว่านี่แหละ ที่ต้องใช้ชีวิตแบบรอบคอบ ระวัง อดทน รอเกือบทุกเรื่อง แต่พอเป็นโชคลาภที่เป็นเหมือนแสงสว่าง กลับอาจจะมาจากเรื่องที่ดูมืดมน ไม่คาดฝัน มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะครับว่าจะใช้ชีวิตยังไงดี
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ ชวนให้คิดต่อว่า ในชีวิตจริงเนี่ย เราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการเตรียมพร้อมรับมือความไม่แน่นอน ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง ซึ่งเป็นสิ่งที่คำทำนายส่วนใหญ่แนะนำกับการเปิดใจยอมรับโอกาส หรือโชคชะตา ที่อาจจะมาในรูปแบบที่เราควบคุมไม่ได้ หรือมาจากแหล่งที่เราคาดไม่ถึง อย่างเรื่องโชคลาภที่ว่านี้คำทำนายชุดนี้เลยไม่ได้ให้แค่แนวโน้มนะคะ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อน แง่มุมที่หลากหลาย หรืออาจจะเรียกว่าความขัดแย้งในตัวเองของชีวิตได้เหมือนกัน ให้เราได้นำไปคิดต่อกันเองค่ะ